กลับมาพบกับ EP นี้อีกแล้วครับ EP ที่ท่านผู้ชมดูไปแล้วครับโอ้โหบอกเลยครับเน้นฮา ไม่เน้นชนะเลยครับแต่ EP นี้ผมบอกได้เลยว่า มันคันไม้คันมือกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ผมนำมาในวันนี้ พี่กรณ์ใช้อีซูซุมานานยังครับ
5 ปีครับ
5 ปีแล้วสัปดาห์แรกผมปะทะกันแต่ผมไม่ได้ขับ
ครับ
แต่ครั้งนี้ผมเชิญพี่มาผมอยากปะทะฝีมือกับพี่วันนี้ผมพาพี่มาขับ Isuzu 1.9 เหมือนกัน
ครับผม
แต่ใส่ผลิตภัณฑ์ยางโตโยไทยรุ่น Open Country RT แต่ผมไม่มีอะไรที่แบบ จะก่อกวนพี่ได้นอกจาก Pretty Girl ของผมจากโตโยไทย2 คนอยู่ด้านหลังพี่มาหาน้องๆเขาเลย
ครับผม
พี่กับผมต้องเลือก
ครับ
ถ้าเราปล่อยเลือกเลยใจเราตรงกันพร้อมยัง
พร้อมครับ
ทีเดียวนะ 1 2 3 1 2 3บามันมานี่ลูก
ครับผม อ่า
บามันมานี่
อยากไปเลยอ่ะอยากอยู่กับพี่เขาอ่ะ
อยากไปมานี่เพราะฉะนั้นชมพู่ก็อยู่กับพี่ไปการทดสอบในครั้งนี้พี่มันมีหลากหลายแต่ละด่านก็จะมีกิจกรรมสอดแทรกอะไรไปด้วยไม่ใช่ขับรถอย่างเดียวอย่าใจลอยไม่เข้าใจใช่ไหม
ครับผม
ไม่เข้าใจไปรับชมกันเลยครับ
โดยผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านภารกิจที่มีด้วยกัน 3 station โดย station แรกผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยางโตโยต้าลุยจากจุดสตาร์ทไปเจออุปสรรคต่างๆสุดโหดที่เราเตรียมไว้ให้จนไปถึงเส้นชัยใครทำเวลาที่ดีที่สุดเป็นผู้ชนะแต่ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเรายังมีเกมพิเศษสุดฮาให้เล่นระหว่างการขับลุยด่านต่างๆเพื่อชิงคะแนนพิเศษอีกด้วย
Round one. Fight!
ไหน คนไหน
อะไร
บริการดีบริการดี เราเป็นสายแบบช้าๆใช่ไหม
เฮ้ย ธรรมดาเรามืออาชีพแค่คิดเรายังเหนื่อยเลย อันนี้เกียร์ถอย
จะรอดไหมเนี่ยพี่โก้ โอ๊ย
ไหนอันนี้เหรอ
ไม่รู้
อันนี้
ในนี้ไม่ใช่เหรอเริ่มเกมเลยไหม
เกมอะไรอีกอะ
เริ่มเกมเลยไหมล่ะ
ขับไป ขับก็ยากอยู่แล้วจะเกมอะไร
พิตตี้มีหน้าที่ใบ้เพลงโดยต้องไม่ร้องเพลงนั้นออกมาตรงๆโอ้โห ยากกว่าอีก
แล้วไง
ทำได้แค่ร้องเพลงนั้นด้วยพยัญชนะเดียวเท่านั้นเช่นเลือกใช้ A E I O U A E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 
เพลงที่อะไรเนี่ย
E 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 E
ข้าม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 
E
มึงเปลี่ยนจากอีเป็นอื่นๆได้ไหมมันจะอีทั้งเพลงไม่ได้
เอ้ยเอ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 
ไปกูเลือกถูกคนจริงๆอ่ะกูจะสักให้ถูกสักเพลงมา
เอเอเอ เอเอเอ
มาร้อง
ไม่ใช่ หนูก็ร้อง
ต้องถูกสักเพลงถึงจะขึ้นเนินนะ
เอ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  หนูร้อง
กูไม่ทายละ
ไม่ควรเป็นนักร้องอะจริงๆเอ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 
ช่วยเก็บภาชนะ ไม่ได้ตรงเลย
อาเอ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  เอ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 
มึงก็ร้องมาสิ
ก็ร้อง
กูไม่น่าเลือกมึงมาเลยวาเลน
หนูร้องเพลงไม่เป็นอ่ะอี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 
แฟนจ๋าแฟนจ๋า
โอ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 
โอ้โอ้โอ้นูโว
โอ
มึงลงจากรถไปมึงลงจากรถกูไปมึงลงไปเลย
โอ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 
เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงร้องอ่ะ ไปกดเวลาไปกดเวลาซะไปจะได้จบๆไปแล้วอย่าได้เจอกันอีกเลยไปกดซะ
Round one. Fight!
Session หนึ่งตอนแรกก็เสียวครับขึ้นเนินโอ้โหสูงมากเพราะว่าไม่เคยขับขี่แบบนี้มาก่อนแล้วจะขึ้นได้หรือเปล่าตอนแรกก็ยังหวั่นๆอยู่น้องเขาข้างๆก็นึกว่าความสูงนึกว่าความสูงก็ยิ่งทำให้เราแบบประมาทว่าเราเก่งก็จะไหวไหมเนี่ยครับผมขอบคุณครับ โอเคครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
อันนี้ผมไปเอายังไงวะเนี่ย ตรงนี้มันมีหลุมใช่ไหม เกมมีอยู่ว่า
ครับ
เพลงแรกนะพี่เพลงอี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 
เพลงอะไรเนาะ
ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวข้ามก่อน
ข้ามผม
ก่อน อ่ะเพลงต่อไปนะคะ อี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 
ไม่ได้ครับไม่ได้
ข้ามนะข้ามอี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 
ขอใจแรกเบอร์โทร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอี อี อี อีอี
ฐานไฟเก่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึงอี อีเอ้ย
อะไรให้ดูได้จานนักเลง
ใช่ใช่โอ้ยเป็นตรงนี้น่ากลัวอีอี อี อีอีเอ้ยโอ้โห
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
เอ้าถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวหนูไปกดแล้ว
แค่นี้ไม่ต้องชำระ ไม่ต้องดูผลจากโปรดิวเซอร์ก็รู้
เราชนะ
แพ้ดิพี่รีบเหรอรีบมาเนี่ยเมื่อวานนะพี่
มีธุระมีธุระ
แพ้เขาแล้วเนี่ยสนามหนึ่งไม่เป็นไร เรายังมีให้แก้มือ
ใจเลย
ไม่ต้องร้องให้ใครฟังกันนะเพลงอ่ะ
Station ที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยางโตโยต้าลุยจากจุดสตาร์ทไปเจอด่านอุปสรรคต่างๆ ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ
Round two. Fight!
ส่วน session ที่2นะครับผมก็เสียวๆตรงที่มุดน้ำครับผมว่าน้ำลึกแล้วขึ้นเนินสูงจะลื่นหรือเปล่าครับตอนแรกก็ไม่รู้ว่ายางจะเกาะหรือไม่เกาะก็วัดดวงแต่ก็ไม่ลื่นครับก็ขึ้นได้ปกติก็ผ่านไม่ได้ด้วยดี
ระวังนะคะ อือหือ ก็ มันแบบว่าลึกมาก ระวังนะคะพี่ตรงนี้มันน่ากลัวโอ้โหหนูกลัวความสูงอ่ะ
Round two. Fight!
เรื่องมึงอะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ไปเร็ว
มันหลุม แล้วเบรกเย็นแล้วด้วย
ๆทำไมอ่ะนี่ยังไม่เย็นนี่บ่าย
เหรอตลกซะเราเนี่ยน้ำลึกเลยอ่ะ
ไม่นะ พี่โก้ โอ๊ย นี่ลึกเท่าไหร่คะเนี่ย
ลึก50 เซนลูกเมื่อกี้ฝนตกอีกน่าจะประมาณ70แล้วตอนนี้
โอ้ย โอ้ เอ้ยต้องลงมาใช่ไหม
หนูเดี๋ยวเราต้องเสิร์ฟใกล้ๆ ไป ไปไปไป
ไม่ปลดล็อกให้น้องด้วย
ไปไป
โอ้โห
กลัวเลยอีก
โอ๊ย
มาแข่งอัพโหลดกลัวเลยบ้าปะเนี่ย เร็ว ไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่เฉยๆก่อนนะพี่กรณ์กับชมพู่อยู่เฉยๆนะเอาไงว่ามาอยากกลับบ้านไหม
ไม่ได้เป็นความผิดของหนู
กว่าจะลงกลัวรองเท้าเลอะบ้างละกลัวอะไรมาแข่งออฟโรดไม่ได้เดินห้าง
บ้า หนูก็วิ่งอยู่ไง
มีอยู่ใจนะอยากจะถอยลงจากเนินแล้วเปิดกระจกเปิดประตู จมๆไปซะไม่เอาแล้วนะเล่นๆอ่ะไม่เอานะดูฝั่งนู้นชมพู่เขาจริงจัง
ต่อให้เขาก่อนไง
ไม่ต้องต่อเขาแล้วต่ออะไรเยอะแยะมากมาย
เอ้า เราต้องต่อเราลงเอง
เดี๋ยวไปดู ไม่ต้องพูด ไปดูสนามต่อไปฮะ
Station ที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันต้องขับรถกระบะสุดแกร่งที่ใส่ยาง TOYO TIRES ลุยจากจุดสตาร์ทไปถึงเส้นชัย โดยจะต้องผ่านโค้งหฤโหดด้วยความเร็วสูง ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะ
Round 3. Fight!
พี่กรณ์ ทำอะไรเนี่ย
Round 3. Fight!
ครับ station ที่3ก็พอดีมีฝนตกลงมาทำให้แบบจะลื่นหรือเปล่าเพราะว่าถนนเละเมื่อก่อนเคยมีประสบการณ์ขับรถบนถนนเละแล้วเกิดอุบัติเหตุทีนี้ก็เลยเหมือนจะเก่งๆนิดนึงแต่โค้งแรกก็ยังเสียวแต่โค้งที่2ก็โอเคว่ายางก็เกาะหนึบไม่ลื่นไม่ไหลไม่แล้วก็รถก็ประคองพวงมาลัยก็ไม่หนักไปได้ปกติครับ
เน้นปลอดภัยก็ได้นะคะพี่ โอ้โห สูงเกิน พี่ระวังบินนะ
จบกันไปแล้วกับ 3 station แม้ในสัปดาห์นี้จะมีสภาพอากาศฝนตกหนักทำให้เกิดอุปสรรคแต่ยาง TOYO TIRES OPEN Country R/T ก็ไม่หวั่นทุกสภาพถนนจริงๆครับ
ตอนเราชนะเราก็ดีใจแต่เราคิดได้เอ๊ะเราแพ้เขาหมดเลยนี่หว่า เพราะฉะนั้น gift voucher จากโตโยไทยอันนี้ ก็ต้องเป็นของพี่ 10,000 บาทครับท่าน ด่านทดสอบของเราด่าน2ด่านแรกเราโอเคอากาศกำลังแดดแรงพื้นแห้งใช่ไหม
ครับ
พอมาเป็นด่านทดสอบที่3อยู่ดีๆฝนตกพี่เล่นของอะไรบ้างฮะ
ไม่มีเล่นครับเล่นแต่ของตัวเองเฮ้ย
เอ้ย คุณไปเล่นไปพอฝนตกลงมาคราวนี้ได้แสดงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ยาง Open Country
ครับ ครับ
RT ตัวใหม่ของ TOYO TIRES พอได้ขับกับถนนที่เปียกบวกดินเนี่ยลื่นๆเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกว่า
เอาอยู่นะ
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณคุณพี่กรณ์มากที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันต่อ
ครับ
episode หน้าเดี๋ยวตอนนี้ไปเก็บเลยนะ พี่กรณ์ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
เราไปเก็บได้ละไปไหนแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับความสนุกแบบนี้ยังไม่จบมีกันต่อตอนหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ